สารวัตรเอก ชี้พิรุธหมายค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก หลังคนเถียงเยอะต้องใส่ยศหรือไม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พันตำรวจเอก เอกราชหุ่นงาม หรือผู้กำกับเอก อดีตผู้สมัครสสประจวบคีรีขันธ์ ออกมาโพสต์ตั้งประเด็นสงสัยเรื่องหมายค้นอย่างน่าสนใจ หมายค้นไม่ระบุชื่อเจ้าบ้าน และตำรวจที่ไปค้นบอกไม่รู้เป็นบ้านของรองผบ.มันใช่หรือครับคุณตำรวจ ไปค้นบ้านไม่ระบุชื่อ ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน แล้วถ้าเจอของผิดกฎหมายคุณจะเอาผิดกับใคร แล้วนายคุณเป็นระดับนั้นคุณไม่รู้จักบ้านเขาเลยเหรอ มันมีสิ่งที่สร้างคำถามระหว่างประชาชนกับตำรวจ แล้วต่อไปนี้ชุดตรวจค้นจะมีอนาคตเป็นอย่างไร นอกจากนี้พันตำรวจเอกเอกราชยังระบุว่าเห็นในสื่อมีคนเถียงกันว่าในหมายจับไม่ใส่ยศตำรวจนำหน้าชื่อนั้น ฝ่ายหนึ่งบอกไม่ถูกต้องเพราะต้องมียศ อีกฝ่ายบอกว่าไม่ใส่ชื่อเพราะว่าเป็นการให้เกียรติคนมียศ สำหรับผมมองว่าคนทำผิดกฎหมายถึงขั้นออกหมายจับแล้ว ต้องมีพยานหลักฐานมากพอว่าผิดจริง ศาลจึงออกหมายจับให้ไปจับ ดังนั้นในเอกสารไม่จำเป็นต้องปกปิดยศเพื่อให้เกียรติ ทุกอย่างควรเป็นไปตามจริง ผิดก็คือผิด ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติ ผมถามหน่อยแล้วประชาชนทั่วไปที่ไม่มียศ เขามีเกียรติไหม แล้วคุณคิดจะให้เกียรติเขาบ้างหรือไม่